สนับสนุนรายการโดยปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่ฟาร์มโคนมที่เป็น Smart Farm Smart อย่างไร เขานำระบบ Internet of Things หรือว่า IoT นะคะมาใช้ในฟาร์มโคนมค่ะ ซึ่งแม่วัวเหล่านี้นะคะกำลังถูกรีดนมวัวด้วยระบบ Internet of Things ค่ะ วัวทุกตัวนะคะจะติด tag สีฟ้าๆไว้ที่ขานะคะ และ tag เหล่านี้ค่ะสามารถอ่านพฤติกรรมของวัวได้นะคะ และสามารถเรียกดูได้ผ่านทางสมาร์ทโฟนค่ะ อะไรบ้างที่ smart คะ
สำหรับการเลี้ยงวัวนมก็ต้อง Internet of Things ครับ วันนี้เรามีระบบติดตามวัว สามารถรู้พฤติกรรมของวัว เรามี solar roof เพื่อลดพลังงานครับ
แล้วตัว Internet of Things เนี่ยมันเข้ามาบริหารจัดการวัวอย่างไรล่ะคะ
เนื่องจากวัวจำนวนมากเนี่ยเราไม่สามารถสังเกตได้ด้วยตัวเราเอง เราจึงจำเป็นต้องใช้ tag ครับ ที่ติดตามข้อขาวัว
สีฟ้าๆนั่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นส่งสัญญาณ และเราสามารถที่จะควบคุมได้ทั้งหมด ดูพฤติกรรมการเคลื่อนไหวทั้ง 400 ตัวครับ
คือเราไม่ต้องเดินไปดูวัวที่ฟาร์มทีละตัวทีละตัว
ถูกต้องครับ
เราดูจากสมาร์ทโฟน
ได้เลยครับ
เปิดขึ้นมาเห็นหมดเลย 400 ตัวเป็นยังไง
ใช่ครับ สามารถทราบเลยว่าวัวเราพฤติกรรมวัวเป็นอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น ปริมาณน้ำนมดิบให้วันนี้เท่าไหร่ วัวตัวนี้สุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
วัวตัวนี้ท้องหรือไม่ท้อง
แล้วตัว tag ที่ข้อเท้าเนี่ยมันบอกได้ยังไงล่ะคะ
เป็นการติดแสดงถึงพฤติกรรม แล้วก็ลิงก์ไปที่ระบบของเรา เรามีตัวแม่ข่ายนะครับ ตัวแม่ข่ายจะส่งสัญญาณให้เรารู้ทันทีเป็นกราฟเลยขึ้นเลยนะครับ
คือวัวจะมีพฤติกรรมอย่างไรเหมือนเราแอบดูวัว
ครับ ใช่ครับ
โดยที่วัวไม่รู้ตัว
ใช่ครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเดินดูแต่ละคอกแต่ละคอกเลยครับ เราสามารถดูที่สมาร์ทโฟนเราได้ครับ
ค่ะ เราก็จะรู้ว่าถ้าเขามีอาการแบบนี้แปลว่าเขากำลังเป็นอะไร
ใช่ครับ
ที่นี่รีดนมวันละกี่รอบ
เรารีดนมวันละ2 รอบครับ
แล้วเวลาที่รีดนมวัวเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่านมหมดเต้าแล้ว
ระบบนี้นะครับเป็นระบบ Internet of Things ปริมาณนมหมดก็จะหลุดเองครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้คนไปรอรับครับ
อ๋อมันจะดีดกลับออกมา เอง
Take off เข้ามาทันทีเลยครับ เพื่อจะรองรับไปรีดตัวอื่นต่อไปครับ
แบบนี้เต้านมแม่วัวก็
ก็ไม่ช้ำและจะทำให้ระยะเวลาการรีดน้ำนมดิบเร็วขึ้นครับ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งรอ หมดเมื่อไหร่ก็ถอดออกโดยทันทีครับ
ท่าทางวัวก็จะมีความสุขกันมากขึ้นด้วยไม่ต้องเจ็บตัวนี่คือ
ครับ ครับ
Internet of Things นะคะและส่วน
ครับ
Solar Rooftop นี่ล่ะคะ
ที่นี่เป็น solar roof 20 kVA ครับ เราใช้พลังงานทดแทนเพื่อใช้ในระบบทั้งหมดเลย เราใช้พัดลมนะครับ เราใช้ระบบทำความเย็นนะครับ และแสงสว่าง
20 กิโลวัตต์นี่คือ ระบบไฟฟ้าแสงสว่าง พัดลมในฟาร์มสร้างความสุขให้วัว ก็มาจาก
ใช่ครับ
solar rooftop นะคะ คุณวสันต์รู้จักโครงการ smart farm ที่นำ IoT แบบนี้มาใช้ได้ยังไงคะ
โครงการของพพครับ
กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
สมัครเข้าโครงการของพพครับ
ลงทุนไปเท่าไหร่คะ
เนื่องจากของเรามี2โครงการลำดับแรกก็คือระบบแท็กนะครับและโครงการที่2ก็คือโครงการ solar roof ครับเราได้รับสนับสนุน 35% ของโครงการครับ
กรมพพเนี่ยสนับสนุน
ครับ
35% ทางฟาร์มออก 65% เงินลงทุนทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ 2,100,000 บาทครับ
กรมก็สนับสนุน 35% กี่ปีคืนทุนคะ
ครับจะแสนเศษครับ สำหรับ solar roof เนี่ย7ปีครับสำหรับแท็ก5ปีครับ
สิ่งที่คุณวสันต์ได้จากโครงการ smart farm นี่คืออะไรคะ
ลำดับแรกเลยสามารถจัดการฟาร์มที่ขนาดใหญ่ได้โดยการลดค่าใช้จ่ายสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีปัญหาเรื่องแรงงานตัวนี้จะมาทดแทนแรงงานได้สบายครับ
ค่ะ คือแทนที่จะใช้คนมานั่งรีดนมวัว
ใช่ครับ
ก็ใช้ระบบ IoT มาช่วยเลยรีดเสร็จปุ๊บมันดีดตัวออกมาเอง
ใช่ครับ ครับสามารถดูได้อย่าง real time ครับส่งผลให้ถึงบริหารจัดการอย่างอื่นได้อีกครับ
ลดต้นทุนพลังงานด้วย
ครับ
ลดต้นทุนค่าแรงงานด้วยแล้วได้ปริมาณน้ำนมดิบมากขึ้นไหมคะ
ใช่ครับ เราได้ปริมาณน้ำนมที่มากขึ้นและคุณภาพดีขึ้นครับ
เพราะอะไร
เพราะเนื่องจากงัวเราทานอาหารเยอะขึ้นผสมติดง่ายขึ้นนะครับมีท้องทุกปี ก็สามารถที่จะให้นมได้ทุกปีครับถ้างัวมีท้องก็มีนมครับ
เจ้าของฟาร์มก็มีความสุข
มีความสุขครับ
ค่ะวัวก็มีความสุข ท่านผู้ชมคะดิฉันมาดูกระบวนการผลิตขวดแก้วนะคะ และที่สำคัญเขาใช้ IoT มาบริหารจัดการพลังงานนะคะ ลงทุนเพียงแค่ 2 เดือนก็คืนทุนค่ะ บริษัทไทยมารยาก๊าซจำกัดเข้าร่วมโครงการ พัฒนาต้นแบบระบบการผลิตที่เหมาะสมด้วยนวัตกรรมของกรมโรงงานอุตสาหกรรม กรมโรงงานได้ส่งผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจเยี่ยมโรงงานมาวิเคราะห์มาสำรวจเรื่องการใช้พลังงาน พร้อมกับสนับสนุนระบบ Internet of Things การเข้าร่วมโครงการครั้งนี้นะคะทำให้ไทยมาลายาก๊าซสามารถใช้พลังงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ประหยัดพลังงานได้ปีหนึ่งเกือบ 3 ล้านบาทค่ะ ขวดแก้วเหล่านี้นะคะ หลากหลายสินค้านะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทไทยมาลายาก๊าซนะคะ คุณวิเชียรคะ การใช้พลังงานที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ไทยมายาก๊าซนะครับเป็นบริษัทลูกของบริษัท BJC Big C ผลิตขวดแก้วสำหรับใช้ในการบรรจุอาหารต่างๆเราก็มีการใช้พลังงานอยู่ใน2รูปแบบพลังงานจากก๊าซธรรมชาติกับพลังงานไฟฟ้าครับ
ก๊าซธรรมชาตินี่เอาไปใช้ทำอะไรคะ
ส่วนใหญ่ตัวก๊าซธรรมชาติเนี่ยเราไปใช้ในการหลอมวัตถุดิบเพื่อใช้ผลิตขวดครับ
กว่าที่จะมาเป็นขวดแก้วมันมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ก็เริ่มจากการที่เรานำวัตถุดิบนะครับเช่นทรายโซดาแอชนะครับรวมทั้งเศษแก้วด้วยเอามาผสมกันแล้วก็จ่ายเข้าไปในเตาหลอมใช้อุณหภูมิประมาณ 1,600 องศาจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะปล่อยน้ำแก้วนี่ออกมาในเครื่องผลิตเราเรียกว่าเครื่อง forming จากนั้นก็มาเป่าขวดขึ้นรูปขวดแล้วไปทำให้เย็น
หลอมจนมันเป็นของเหลวก่อนแล้วค่อยมาขึ้นรูป
ใช่ครับ
คุณวิเชียรคะต้นทุนพลังงานหลักๆเนี่ยอยู่ในขั้นตอนไหนบ้าง
ต้นทุนพลังงานหลักๆจะอยู่ในช่วงของเตาหลอมซึ่งใช้แก๊สธรรมชาติกับต้นทุนไฟฟ้าในการขึ้นรูปขวด
ในแต่ละปีเนี่ยไทยมาลายาก๊าซผลิตขวดแก้วเนี่ย กี่ล้านขวดคะ
เป็นกำลังการผลิตของกลุ่มนะครับเราจะผลิตอยู่ประมาณ 4,000 ล้านขวดต่อปี
4,000 ล้านขวด
ครับ
อาจารย์ศักดาคะหลังจากที่ไทยมาลายาก๊าซเนี่ยเข้าโครงการกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยอะไรบ้างคะ
ทางกรมโรงงานก็มอบหมายให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เข้ามาสำรวจข้อมูลก็โฟกัสไปที่การใช้พลังงานนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับทางทีมงานของทางโรงงาน
ค่ะ
ว่าเราสมควรที่จะเอาระบบ IoT เนี่ยมาจับกับระบบอะไรเพื่อส่งผลปลายทางก็คือการประหยัดพลังงาน
พอผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจวิเคราะห์พบอะไรบ้างที่ควรจะใช้ Internet of Things เข้ามา
เราพบว่าการใช้พลังงานในปั๊มลมนะครับหรือ Air Compressor เนี่ยเป็นการใช้พลังงานที่มีนัยสำคัญแล้วก็มีโอกาสที่จะประหยัดพลังงานได้ซึ่งวิธีการก็คือว่าถ้าเราลดความดันที่ตั้งไว้ที่ตัวปั๊มลมลงเนี่ยเราก็จะสามารถประหยัดพลังงานได้ประเด็นสำคัญก็คือว่าที่ผ่านมาอาจจะมีมอนิเตอร์แต่ว่าอาจจะช้าไปเพราะว่ามันไม่ใช่ระบบที่แบบเรียลไทม์
ก็คือติดตัวเซ็นเซอร์ในระบบปั๊มลม
ครับ
นั่นคือมาตรการสำคัญและ
เป้าหมายเราก็คือการประหยัดพลังงานอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ flow ของลมอัตราการใช้ลมเราก็ต้องตรวจวัดด้วยความชื้นและอุณหภูมิอากาศโดยรอบๆของปั๊มลมซึ่งโดยสรุปภาพรวมเนี่ยเราจะดู3อย่างประกอบกันนะครับ
ค่ะ
ก็คืออุณหภูมิความชื้นสิ่งแวดล้อมปั๊มลมอัตราการไหลของลมที่ใช้แล้วก็ความดันปลายทาง
แล้วตัวกรมโรงงานอุตสาหกรรมนี้สนับสนุนอะไรบ้าง
กรมโรงงานอุตสาหกรรมสนับสนุนงบประมาณนะครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในโครงการนี้เนี่ยโดยงบประมาณเนี่ยเราจะสนับสนุนให้โรงงานหนึ่งไม่เกิน 250,000 บาทนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ไม่เกิน 10 จุด
คุณวิเชียรคะหลังจากที่ผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำมาตรการเกี่ยวกับปั๊มลมเนี่ยโรงงานทำอะไรต่อคะ
เราก็ปฏิบัติตามนะครับแล้วก็มีการลงทุนเพิ่มเติมเราก็ได้มีการต่อยอดในการติดเซ็นเซอร์เพิ่มอีกโดยเราลงทุนอีกประมาณสัก 400,000 รวมเป็นทั้งหมด 650,000
ประหยัดพลังงานได้ปีเท่าไหร่คะ
ปีนึงประมาณ3 ล้านบาท
3 ล้านบาทโอ้โหแบบนี้เพียงแค่2 เดือนเนี่ยก็คืนทุนแล้วส่วนที่ประหยัดนี่คือเฉพาะสาขาที่เข้าโครงการกับกรมโรงงานอุตสาหกรรม
ใช่ครับ
ถ้าประหยัดได้มากขนาดนี้เนี่ยจะต่อยอดไปยังสาขาอื่นๆไหมคะ
แน่นอนครับเนื่องจากนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับเราก็พยายามจะขยายต่อไปที่สาขาอีก2สาขาที่เรามีอยู่คือสาขาที่บางพลีกับที่ สระบุรี 2
ท่านผู้ชมคะนี่เป็นตัวอย่างดีๆนะคะที่เราพามาชมกันค่ะในการใช้ระบบ Internet of Things หรือว่า IoT มาบริหารจัดการพลังงานในโรงงาน ในปีงบประมาณ 2563 กรมโรงงานอุตสาหกรรม ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน เพื่อทำโครงการช่วยเหลือโรงงานอุตสาหกรรมในการติดตั้งระบบ Internet of Things หรือว่า IoT ให้การใช้พลังงานมีประสิทธิภาพ โดยกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะได้คัดเลือกโรงงาน 21 แห่งค่ะ เข้าไปสนับสนุนการติดตั้ง IoT มูลค่า 300,000 บาท ซึ่งก็คาดหวังว่านะคะทั้ง 21 แห่งนี้จะสามารถลดรายจ่ายด้านพลังงานได้รวมกันทั้งสิ้นปีหนึ่งประมาณ 29 ล้านบาทค่ะ
สนับสนุนรายการโดย 60 ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย ก้าวสู่ปีที่ 60 ไทยออยล์เชื่อมโยงคุณค่าสู่สังคม
ท่านผู้ชมคะบริษัทบีกิมพาวเวอร์เขาสร้างโรงไฟฟ้าเพื่อการอุตสาหกรรม ขนาด 980 เมกะวัตต์ มูลค่าการลงทุน 40,000 ล้านบาทค่ะ
ดร.ฮาราลิง ประธานบริษัทบีกิมพาวเวอร์จำกัดมหาชน บอกว่านับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของบริษัทในการเตรียมความพร้อมเพื่อก่อสร้างโรงไฟฟ้าเพื่อการอุตสาหกรรมจำนวน 7 โครงการ มูลค่า 40,000 ล้านบาท ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก 5 สถาบันการเงินชั้นนำผู้รับเหมาก่อสร้างระดับโลก หนุนศักยภาพการเป็นผู้นำด้านพลังงานไฟฟ้า คุณปิยนาถ สุนทรวาทะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบีกิมพาวเวอร์บอกว่า โครงการนี้มีเป้าหมายหลัก คือการพัฒนาสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่สำคัญในรูปแบบพลังงานไฟฟ้าและไอน้ำที่มีคุณภาพและเสถียรภาพ เพื่อที่จะส่งเสริมและดึงดูดการลงทุนของภาคอุตสาหกรรม ที่จะส่งผลดีก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างยั่งยืน
คุณปิยนาถคะการที่สถาบันการเงิน 5 แห่งสนับสนุนโครงการนี้เนี่ยมันสะท้อนถึงอะไรคะ
สะท้อนถึงความเชื่อมั่นนะคะของสถาบันการเงินต่างๆนะคะทั้งในและก็ต่างประเทศที่มีความเชื่อมั่นให้กับ B.Grimm Power มาตลอดนะคะ
7 โรงไฟฟ้าที่กำลังจะสร้างตรงนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นโรงไฟฟ้าเพื่อการอุตสาหกรรมนะคะก็จะเป็นทดแทนโรงเก่าหรือ STP replacement เนี่ย5โรงนะคะก็จะทำให้จำนวนเมกะวัตต์เนี่ยเพิ่มขึ้น700
ค่ะ
เมกะวัตต์นะคะสำหรับ STP replacement
ค่ะ
โดย efficiency สูงขึ้นมากนะคะก็จะทำให้ประหยัดแก๊สประมาณ 15% ซึ่งจะทำให้มีประสิทธิภาพสูงมากแล้วก็ทำให้ไฟฟ้ามีคุณภาพและไอน้ำที่มีคุณภาพสูงมาก
ค่ะ
ส่วนอีก2โรงก็จะเป็นโรงไฟฟ้าแบบ STP ก็เพื่อการอุตสาหกรรมเหมือนกันแต่อันนี้ขายให้ EGAT 90 เมกะวัตต์แล้วก็ที่เหลือขายให้กับลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรมฟู้ดแวลเล่ซึ่งก็จะส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมทางด้านอาหารนะคะ 280 เมกะวัตต์ 2 โรงนะคะ เพราะฉะนั้นก็รวมทั้งหมดก็จะเป็น 980 เมกะวัตต์
7 โรงนี่คือ 980 เมกะวัตต์รวมกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
กลุ่มลูกค้าที่จะซื้อไฟตรงนี้เนี่ยพร้อมยังคะ
พร้อมหมดนะคะโรงไฟฟ้าเพื่อการอุตสาหกรรมที่เราสร้างแทนโรงเก่าที่หมดอายุเนี่ยเขามีลูกค้าอยู่แล้ว ลูกค้าเนี่ยเป็น world base ทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด 130 กว่ารายนะคะ ซึ่งก็ถือว่า b i g Power นี่มีลูกค้าภาคอุตสาหกรรมนี่น่าจะมากที่สุดแล้วนะคะสำหรับธุรกิจพลังงานนะคะ อีก 2 โรงที่อ่างทองนั้นก็มีลูกค้าพร้อม นั่นก็จะมีโรงสีอยู่ 2 โรง แล้วก็ Food Valley ก็กำลังจะเริ่มนะคะ
โรงไฟฟ้าทั้ง 7 โรงตรงนี้ทั้ง replacement แล้วก็ทั้งที่สร้างใหม่เนี่ยเชื้อเพลิงประเภทไหนคะ
ก็เป็นก๊าซหมดนะคะ ซึ่งก็เป็นพลังงานที่สะอาดนะคะ
เชื้อเพลิงที่เป็นก๊าซธรรมชาตินี่คือบีกริมนำมาจากไหนคะ
Shipper License ที่เราได้นะคะ เราก็จะนำเข้ามาเป็นก๊าซธรรมชาติเหลว LNG นะคะ มีคุณภาพดีแล้วก็ราคาถูกลงทำให้เราสามารถขายไฟฟ้าแล้วก็ไอน้ำให้กับลูกค้าได้มีคุณภาพดีแล้วก็ราคาต่ำลงนะคะ
เชื้อเพลิงที่เรานำเข้า LNG เนี่ยปริมาณมากน้อยแค่ไหนคะ
ที่จะนำเข้าใน 2 ปีแรกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น 250,000 ตันนะคะ ในอีก 2 ปีข้างหน้าเมื่อเราสร้างโรงไฟฟ้าทั้ง 7 โรงเสร็จ ก็จะสามารถนำเข้าได้ 650,000 ตันค่ะ
สถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยการใช้ไฟฟ้าใช้พลังงานลดลงนะคะการที่บีกริมออกมาสร้างโรงใหม่ 7 โรงแบบนี้มั่นใจว่าขายหมดไหมคะ
ขายหมดแน่นอนนะคะ เป็นโรงไฟฟ้าในนิคมอุตสาหกรรม เราอยู่ใกล้ๆกับผู้ใช้ แล้วก็ลูกค้าเรามี 130 รายอยู่แล้วที่เป็น world base ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ได้พิสูจน์แล้วด้วยผลการดำเนินงานในปีนี้นะคะ ทั้ง quarter 1และ quarter 2เนี่ยก็สูงกว่าปีที่แล้วมากเลยนะคะ การใช้ไฟของลูกค้าเนี่ยจะมี drop แค่ช่วงเดือนพฤษภาที่ drop จริงๆนอกจากนั้นก็กลับมาเกือบเท่าก่อนโควิดเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าเรามีหลากหลาย
รายได้บีกริมปีนี้เนี่ย กับปีที่แล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็รายได้ปีนี้จะสูงแบบเป็น top record เลยนะคะ มีรายได้แล้วก็กำไรเนี่ยก็สูงขึ้นตามจำนวนเมกะวัตต์ที่เพิ่มขึ้น ในปีนี้เนี่ยเราก็มีที่ดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้วเนี่ย 3,000 กว่าเมกะวัตต์นะคะ
ค่ะ
เราจะมีค่าก๊าซที่เป็นต้นทุนหลักราคาลดถูกลงเนี่ยก็จะทำให้รายได้และกำไรในปีนี้ก็ควรจะสูงกว่าปีที่แล้วค่ะ
นอกจากนี้บริษัทยังเดินหน้าศึกษาการลงทุนโครงการพลังงานใหม่ๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อขยายกำลังการผลิตไฟฟ้าให้เป็นไปตามเป้าหมาย 7,200 เมกะวัตต์ มาดูการลงทุนของไทยออยล์ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศกันค่ะ คุณวิรัตเอื้อนิลมิตรประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนบอกว่า ไทยออยล์ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศผ่านการลงทุนโครงการพลังงานสะอาด หรือ CFP โดยเริ่มลงทุนในปี 2562 ถึง 2566 วงเงินประมาณ 150,000 ล้านบาท ประเมินว่าโครงการนี้ช่วยก่อให้เกิดกระแสเงินหมุนเวียน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเทศโดยตรงมากกว่า 40,000 ล้านบาท โครงการพลังงานสะอาดก่อให้เกิดการจ้างงาน ผู้รับเหมาก่อสร้างโครงการต้องการแรงงานกว่า 21,000 อัตรา มีการจ้างงานไปแล้ว 12,000 อัตรา และผู้รับเหมาจะมีการจ้างงานเพิ่มในปี 2564 อีก 9,000 อัตรา โครงการนี้เป็นการช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจท้องถิ่น ผ่านการจับจ่ายใช้สอย อุปโภคบริโภค โรงแรมที่พักร้านอาหาร และการท่องเที่ยวในบริเวณพื้นที่อำเภอศรีราชาและพื้นที่ใกล้เคียง
ประโยชน์ที่ได้จากโครงการ CFP สำหรับไทยออยล์เองสำหรับประเทศไทยเองคืออะไรคะ
ความสามารถในการแข่งขันของไทยออยล์ดีขึ้น ในขณะที่กับประเทศชาติก็ต้องถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการของเอกชน เป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจนะฮะหรือ EEC เนี่ยเป็นโครงการแรกนะฮะแล้วก็มีเงินลงทุนที่เยอะมาก บริษัทเองก็มีนโยบายที่จะเน้นย้ำการใช้ local content นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย minimum 40% ของเงินลงทุนเนี่ยนะฮะจะลงมาที่ประเทศโดยตรงนะฮะกับบริษัทไทยหรือแรงงานไทย มีการสร้างงานนะฮะเพราะว่าช่วงพีคของการก่อสร้างเนี่ยเราจะมีคนงานก่อสร้างเนี่ยประมาณ 20,000 คน หลังจากโครงการแล้วเสร็จก็จะมีการจ้างงานเพิ่มเติมอีก เราก็หวังว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้น
นอกจากนี้ไทยออยล์ยังเข้าร่วมให้การสนับสนุน Workation Thailand ทำงานเที่ยวได้รวมใจช่วยชาติ เป็นมูลค่า 1 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวและโรงแรม คุณวิรัตบอกว่าไทยออยล์ภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศมาตลอดเวลา 60 ปี และในครั้งนี้เป็นอีกช่วงเวลาที่สำคัญที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ สนับสนุนรายการโดยบริษัท BCPG จำกัดมหาชน บริษัท SPCG จำกัดมหาชน รายการ Smart Energy ร่วมกับคณะกรรมการบริหารหมู่บ้านเมืองเอกและชาวตำบลหลักหกจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร คุณปทุมทิพย์ประธานคณะกรรมการบริหารหมู่บ้านเมืองเอกถวายพวงมาลัยและกล่าวถวายรำลึกราชสดุดี
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเหล่าปวงชนชาวไทย ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดี จะยึดมั่นในการปฏิบัติดี รักษาชาติบ้านเมือง และสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ
ชาวตำบลหลักหกและชาวเมืองเอกร่วมยืนสงบนิ่งรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์มีต่อประสบนิกร มีการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์9รูปและมอบทุนการศึกษาถวายเป็นพระราชกุศล ทุนการศึกษาจำนวน119ทุนมาจากชาวเมืองเอกตั้งใจมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนในตำบลหลักหกที่เรียนดีมีความประพฤติดีแต่ยากจนจากโรงเรียนวัดนาวงโรงเรียนวัดรังสิตและโรงเรียนสุขลักษณะ
13 ตุลาคมนะคะ วันคล้ายวันสวรรคต ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ผู้เป็นที่รักของเรานะคะ เราชาวตำบลหลักหกและหมู่บ้านเมืองเอกนะคะ ได้มาร่วมกันน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน มาทำบุญตักบาตรแล้วก็มาแจกทุนการศึกษาให้นักเรียนแถวตำบลหลักหกนี้นะคะจำนวน 119 ทุนนะคะ ทุกคนนะคะมาร่วมใจกันขอตั้งปณิธานเดินตามรอยพระบาทของพระองค์นะคะ ในการทำความดีให้สังคมและให้ประเทศไทยของเราสืบต่อไปค่ะ
ท่านผู้ชมคะแม้ว่าพระองค์จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแต่โครงการตามพระราชดำริกว่า 4,000 โครงการยังคงผลิดอกออกผลสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทำให้ประสบนิกรดำรงชีพได้อย่างมั่นคงในทุกสถานการณ์ และในครั้งนี้เราได้ร่วมกันปลูกต้นยางนาต้นไม้ทรงโปรดจำนวน 9 ต้นณสวนสุขภาพริมบึงหมู่บ้านเมืองเอกค่ะ
วันนี้เราชาวเมืองเอกและชาวหลักหกรู้สึกปลื้มปิติแล้วก็ยินดีมากเลยนะคะที่มีโอกาสได้ปลูกต้นไม้ถวายพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แล้วโดยเฉพาะเป็นต้นยางนาด้วย ซึ่งเป็นต้นไม้ทรงโปรด แล้วต้นไม้เหล่านี้ก็จะเจริญเติบโตต่อไปคู่กับเมืองเอกตราบนานเท่านานค่ะ
การจัดงานครั้งนี้แม้ว่าสายฝนจะโปรยปรายแต่นั่นมิใช่อุปสรรคที่ประสบนิกรของพระองค์ท่านจะมาร่วมงานด้วยใจที่มุ่งมั่นเพื่อน้อมรำลึกและแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ เรื่องเล่าจากสวนป่าสร้อยฟ้าวันนี้นะคะน้อมนำศาสตร์พระราชามาช่วยแก้ปัญหาการพังทลายของหน้าดิน
อุปสรรคใหญ่ในการปลูกป่าที่นี่นะคะก็คือไม่มีน้ำทางการเกษตรค่ะเราจึงขุดโคกหนองนานะคะที่จะรับน้ำในหน้าฝนปรากฏว่าฝนมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นค่ะขอบบ่อนี่พังทลายลงไปต้องปลูกแฝกค่ะเพื่อที่จะกันการพังทลายของหน้าดินนะคะ ขยายบ่อเสร็จแล้วนะคะได้บ่อที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ได้ดินนำดินไปถมเป็นโคกไว้เตรียมจะสร้างบ้านค่ะรายการ Smart Energy นะคะ Kick Off ปลูกป่านะคะในวันแม่แห่งชาติค่ะดิฉันนำทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะคะมาปรับใช้ในที่ดินแปลงนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันชวนครอบครัวชวนเพื่อนๆชวนผู้รู้นะคะมาร่วมกันปลูกแฝกค่ะอาจารย์ช้างคะแฝกจะช่วยยึดหน้าดินได้ใช่ไหมคะ
ได้แน่นอนครับ แฝดนี้ด้วยอัจฉริยภาพของพ่อหลวงร.9นะฮะ
ค่ะ
ท่านได้แนะนำพระราชทานแนวทางของการพัฒนาปรับปรุงดินที่เสื่อมโทรม
ค่ะ
ให้พวกเรานะฮะโดยการใช้แฝกในการปลูกนะฮะแฝกเนี่ยมีรากที่ยาวมากยาวถึง3
ค่ะ
เมตรเลย ซึ่งมันจะช่วยเกาะ พื้นดินไม่ให้ดินมันพังทลายครับ
รากของหญ้าแฝกเนี่ยยาวถึง3 เมตรช่วยในการยึดหน้าดินไว้
มันเป็นตระกูลหญ้าที่มันทนมาก สามารถปลูกได้ทุกที่ทุกสภาพดิน ใช้งานง่ายต้นทุนถูกนะฮะเป็นการใช้ธรรมชาติเพื่อรักษาธรรมชาติ
วิธีการปลูกทำยังไงคะ
ปลูกง่าย เราจะปลูกระยะห่างประมาณ 5 เซน
แฝกที่จะมาปลูกเนี่ยต้องมีรากก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปลูกแบบวางเอนให้ทิศทางเนี่ยไปทางที่น้ำมันไหลมา เพื่อที่มันจะช่วยในการซับน้ำพยุงน้ำไว้
คนไทยได้ใช้แฝกนะคะในการยึดหน้าดินจากพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเอง
ใช่ครับ
นะคะอ้าวงั้นเรามาช่วยกันปลูกแฝกนะคะปลูกปักเอ็นนะคะเพื่อที่จะให้เขารับน้ำ
รากมันจะ จะยาวแล้วมันจะเป็นแหล่งที่จุลินทรีย์สามารถอาศัยอยู่ด้วยฮะมันจะทำให้ดินร่วนซุย ตัวรากเนี่ยจะเป็นตัวยึดดิน เพราะว่ารากเขาจะยาวแล้วก็จะเป็นพวงแน่น มันเหมือนเป็นเขื่อน ที่ไม่ให้หน้าดินมันพังทลาย
เป็นพืชมหัศจรรย์ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานให้คนไทยทั้งประเทศ ท่านผู้ชมคะปลูกแฝกรดน้ำเสร็จแล้วนะคะบ่อนี้ก็จะทำหน้าที่ในการกักเก็บน้ำในหน้าฝนนะคะ
วันนี้หมดเวลาของ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์แล้วค่ะ พบกันได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะคะ วันเสาร์ 7:30 น.ถึง 8 น.ค่ะ